เช้าวันที่สองครับที่น่านตื่นเช้าเราวันนี้ไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าปะ ผมว่านะผมว่าอากาศน่าจะแบบเย็นประมาณสิบกว่านะ จากความเย็นที่แบบ รู้สึกอยู่ตอนเนี้ยคือแบบ น่าจะแบบสิบกว่าไม่ถึงยี่สิบอะเพราะมันหนาวพอใช้ได้เลยครับ เย็นเมื่อคืนก็เย็นนะตอนนอนนี่ประมาณสิบ สิบสององศาได้ เช้านี้มากินข้าวตอนเช้าที่ชั้นสองของ เฮือนช้างเผือกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะ ว่าเหรอ เนี่ยครับทุกคน โอ้ดูดีอ่ะใช้ได้ชอบ ครับทุกคนก็ วันนี้มีข้าวต้มนะครับ นี่เขาจะให้เป็นข้าวต้มแบบไปเดินตักได้มีแบบไลน์บุฟเฟ่แบบเป็นข้าวต้มแล้วก็มีผลไม้มีขนมหวานอะไรเงี้ยครับ นี่เป็นข้าวต้มปลาถ้าเกิดว่าเราไม่อยากกิน หมูเนี่ยเขาก็จะมีปลาให้นะครับ
แต่เมื่อกี้สวยกว่าเยอะ
ที่พักคืนที่สองของเรานะครับคุ้มเมืองมินนะครับ นี่ ดูอาคารซะก่อนอาคารสวยอะ อาคารทรงโบราณนะโบราณแบบยุค สมัยรห้า ที่มีศิลปะแนวตะวันตกเข้ามาเห็นไหม กึ่งปูนกึ่งไม้หน่อยๆสวยอะ มีสวนให้นั่งด้วยนี่ โอ้ยโรงแรมสวย ชอบความแบบ ตะวันตกตะวันตกหน่อยๆและนี่ก็คือเส้นทางจากโรงแรมของเราชื่อคุ้มเมืองมินนะฮะ กำลังจะเดินไปที่ วัดภูมินซึ่งเป็นถนนคนเดินที่เมื่อวานนี้เราเที่ยวกันนะนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่พักของเราเนี่ยใกล้กว่า ก็คือเดินถึงเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัดอยู่ตรงไหนวัดภูมินอยู่ตรงไหนแต่ว่าเห็นเขาว่าไม่ไกลประมาณเดินประมาณนาทีสองนาทีก็ถึงแล้วนะครับ วัดเยอะมากนะครับอย่างที่บอกไปที่เมืองน่านเนี่ยในเมืองนี่มีวัดติดติดกันสองสามวัดเลยเนี่ยมุมนี้คือวัดหนึ่งแล้วมุมนั้นอีกวัดหนึ่ง ตรงข้ามกันเลย น่ะ โน่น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 อีกวัดหนึ่งโน่น ทุกคนครับ วัดภูมินทร์เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกัน โบสถ์เนี่ยก็จะมีภาพวาดขึ้นชื่อนะฮะกระซิบรักบรรลือโลกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงซึ่ง วันนี้ก็ยังเปิดให้เข้าปกตินะ ตอนแรกคิดว่าตอนแรกกลัวว่าเขาจะไม่ให้เข้าก็เพราะว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีแผ่นดินไหว จากประเทศลาวแล้วก็ส่งผลจนถึงน่านก็มี เขาเรียกว่าความเสียหายนิดหน่อย มีกำแพงร้าวพื้นร้าวอะไรเงี้ยครับ ขึ้นชื่อนะครับทุกคน ส่วนต่างๆของโบสถ์นะครับนอกเหนือจากภาพกระซิบรักบรรลือโลกแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีวาดเรื่องราวเกี่ยวกับในยุคสมัยนั้นเอาไว้นะครับ มีการเฆี่ยนตีการลงโทษ การลงโทษในสมัยนั้นนะนะ นะนะครับแล้วก็ นี่อะไรนะรกหรือเปล่ากระทะทองแดง เป็นวรรณคดีไทยด้วยนะมีตัวยักษ์ที่อยู่ในวรรณคดีไทยด้วย นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่แบบว่า บ่งบอกถึงวิถีชีวิตในยุคนั้นนะครับ เนี่ยเป็นหนุ่มสาวชาวพม่าคุยกันจีบกันเดินกันเป็นกลุ่มเลย มีขึ้นไปถึงบนผนังโบสถ์ด้านบนเลยนะ นี่ฝั่งนี้เป็นเรื่องราวในวังครับมีนางสนม มีเอ่อเจ้าเมือง อันนี้เหมือนจะเป็นพระราชวัง นี่ในเขตวังนะครับมีพวกขุนนางต่างๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะครับ โอเค ระหว่างทางเดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารวันดานะข้าวแกงวันดากันนะครับ ถึงแล้วร้านข้าวแกงวันดา นะฮะเป็นร้านที่เราตามหาไปไปดูข้างในมีอะไรให้กิน ขนมจีนน้ำยา ผมเราทานข้าวเสร็จแล้วนะ ถั่วดีกว่า ถั่วน่ากิน ใครนะ ชุดนี้ไว้ทำอะไรอะครับ เอาไว้ต้ม เอาไปแกง อ๋อ หมดแล้ว มีแต่ผัก เอาไว้เป็นจุดไฟ จุดฟืนอย่างเงี้ยเหรอ
จ้า
อ๋อ
อยากให้ติดไฟก็เอานี่ใส่เข้าไปน่วมเข้าไป
อ๋อเหรอเอาสองกรัมแล้วกันเนาะ
ใส่ไปเยอะๆนะ
แค่ซีกเดียวก็ได้แล้วเหรออ๋อเหรอ
เนี่ยซีกนี้ถ้าสับสับสับแล้วก็เอานี่ใส่
มันก็จะติดง่ายขึ้น
ได้แม่ค้าก็ว่าไปอะเนาะว่าน่วมใส่เยอะ
<laughs> ไม่มีเศษปะ
ๆอารมณ์ยี่สิบบาท ไม่เคยเห็นนะเนาะ
ครับ
ไหนกันแล้วไม่เคยเห็นไม้น้ำมันอ่ะ
ไม้น้ำมัน
ไม่ค่อยได้ เราไม่ค่อยได้ติด ไม่ค่อยได้จุดฟืนกันนะครับ <laughs> ก็เลยไม่เคยใช้ ขอบคุณมากนะครับ ดูดีทุกคนครับ อันนี้เป็นย่านเมือง ไม่รู้ใช่เมือง ไม่รู้ใช่ย่านเมืองเก่าหรือเปล่านะ แต่ว่าอาคารบ้านเรือนดูเก่าอ่ะ ดูแบบ คลาสสิกอ่ะ ดูดิ คลาสสิกดีอ่ะ คืนนี้เราทานข้าวกันที่เฮือนฮอ คนเยอะมาก แอบต้องจองคิวเอาไว้วันนี้นะฮะ โต๊ะจองคิวตั้งแต่เมื่อกลางวัน จองมาตอนทุ่มหนึ่ง มาถึงคนเต็มแล้ว เหลือโต๊ะเราโต๊ะเดียวที่ยังไม่มา เรามาโต๊ะสุดท้ายแล้วครับ คนอื่นเข้ามาหมดแล้ว เราเนี่ยมาตรงเวลาเป๊ะ อาหารที่มีสั่งล่วงหน้าไว้แล้ว
ร้าน
ถึงเวลาปุ๊บเรามาที่ร้านเขาก็จะมีอาหารออกมาให้เลย พร้อมเลย เพราะเขาเตรียมไว้แล้ว เรารู้เขารู้ว่าเราจะสั่งอะไร นี่ มาละ
อันนี้คือเมี่ยงปลา
คืออะไรนะครับ
เมี่ยงปลากรอบครับ
ร้านนี้อะไรนะฮะ โอ้โห น่ากินมากอ่ะ เนี่ยคนสั่งอาหารสองคนนี้ สั่งมาแล้วเรียบร้อย สั่งโดยไม่ถามด้วยว่าจะเอาอะไร เอ่อ อะไรนะ เมี่ยง เมี่ยงปลาทอด นี่ครับ มีน้ำจิ้มมีปลา
ถามเหรอ ผมส่งให้ดูเฉย
นี่ครับทุกคนเมี่ยงปลา โหเมี่ยงปลาน่ากินว่ะ อืม
อร่อยคลีนมากคลีนมาก
อันนี้ครับทุกคนครับน้ำพริก น้ำพริกน้ำปูก็คือน้ำพริกน้ำปูนั่นเอง กินกับอะไรก่อน ผักแล้วกัน พริกบ้างน่าจะทำมาจากมะเขือยาวนะครับทุกคน เนี่ยลักษณะเหมือนมะเขือยาวไปปิ้งแล้วก็มาตำตำ กินกับข้าวนี่จะอร่อย อย่างมะเขือยาวจริงด้วยมะเขือยาวจริงด้วยครับ ดูนี่นะนี่น่ากินดีใช้ได้ แปลกๆอ่ะ รสชาติแปลกมาก อันนี้รสชาติแปลกไม่เคยเห็นไม่เคยกิน
ต้องถ่ายถ่ายคลิปขึ้นมาจะรีวิวคลิปน้ำพริกน้ำปู เป็นแบบ เป็นวิดีโอธรรมดา
เมนูต่อไปนะครับ ธรรมดาธรรมดาเลยเมนูต่อไปคือเมนู
แต่เป็นวิดีโอนะ
แกงส้มชะอมกุ้งนะฮะอันนี้ธรรมดาอาหารภาคกลาง ทุกคนครับ รสชาติก็คิดว่าน่าจะเหมือนภาคกลางแหละเพราะมันเป็นแค่แกงส้มธรรมดาที่เราปกติกินกันนะเนาะ
นี่เป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดน่านครับ
อืม แกงส้มชมกุ้งนี่รสชาติดี เหมือนทำให้ฝรั่งกินอ่ะจะหวานหวานหน่อย จะออกหวานหวานแล้วแบบเข้มข้นแบบออกแนว ฝรั่งกินอ่ะไม่ใช่คนไทยอ่ะ หวานหวานหน่อย แต่เป็นคนไทยกินแบบหรือคนแบบที่กินแบบรสชาติบ้านๆจะเปรี้ยวๆ แต่จานเนี้ยที่กินไปเมื่อกี้นี้คือหวาน ต่อไปเราลองอันนี้กันจานนี้เราเป็นเหมือนเทมปุระเหมือนเทมปุระของญี่ปุ่นอ่ะมีผักต่างๆชุบแป้งทอดอ่ะดูดิ แต่จะเน้นกุ้งนิดนึง มีหอมใหญ่แล้วก็ ถั่วฝักยาวเหมือนเทมปุระเลยครับ นี่หน้าตามันน่ากินนะ กับน้ำจิ้มบ๊วย คนลองน้ำจิ้มบ๊วย นิดนึงนะไม่รู้คนเหนือเขากินแบบอะไรจีนๆหรือเปล่านี่
ไม่เปิดนี่
อืมอันนี้น่าจะเข้า ถ้าเกิดต้องใช้น้ำจิ้มแซ่บๆน่าจะเข้านี่มันหวานไปอ่ะ กุ้งแก้วข้างในเป็นกุ้งแก้วจะเด้งๆหน่อย อืมเรามาโต๊ะสุดท้ายอ่ะง่ายๆพวกเขามากันก่อน คือบอกก่อนว่าถ้าจองทุ่มหนึ่งอ่ะมาหกโมงครึ่งได้ ถ้ามาตรงเวลาเป๊ะเนี่ยคือเราเป็นคนสุดท้ายแน่นอน อ๋อโอเคเดี๋ยวหยิบได้ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ยังขาดเชียงดาวผัดไข่อีกจานนะครับ
ขอบคุณครับอาเมนูต่อไปนะทุกเรามีข้าวผัดมานี่ ข้าวผัดนี้ธรรมดามากไม่ต้องรีวิวก็ได้มั้ง <laughs> ไม่ต้องรีวิวแล้วข้าวผัดคือธรรมดา ใครก็มี จริงๆเมนูที่แบบเน้นๆเลยวันนี้นะที่เป็นชาวเหนือจริงๆนะเมนูเหนือจริงๆก็คืออันนี้นี่น้ำพริกน้ำปูอันนี้ฮะอันนี้เหรออันนี้ด้วยเหรอ เมี่ยงปลาเมี่ยงปลาทอดก็แค่นิดนึง มีคำว่าเมี่ยงปุ๊บเหนือเลยใช่ปะพอมีคำว่าเมี่ยงปุ๊บรู้สึกเหนือเลย
เมี่ยงกุ้งชุบแป้งทอด
อะไรอย่างเงี้ยเมี่ยงพอเมี่ยงปุ๊บเหนือเลยทันทีทุกคนแต่ไม่รู้ว่าใช่เหนือเปล่า เดี๋ยวลองอีกเมนูหนึ่ง อีกเมนูหนึ่งนี่เหนือแน่ๆผัดเชียงดาผักเชียงดาผัดไข่เดี๋ยวมาดูกัน และจานสุดท้ายอันนี้ไฮไลท์เลยอันนี้เหนือแน่ๆเชียงดาผัดไข่มาเหนือที่ไรต้องกิน เหนือชัวร์ อาปาอันนี้เหนือแน่ๆไม่ต้องมีคำว่าเชียงก็เหนือได้เฮ้ยมีว่ะเชียงดาจริงๆด้วยนะมีคำว่าเชียงปุ๊บเหนือเลยเชียงดาผัดไข่ครับทุกคน อืมเชียงดาผัดไข่อร่อย นั่นกิน นะครับทุกคน เป็นเมนูเหนือที่คนกลางกินได้คนภาคกลางกินได้รสชาติเข้ากับคนภาคกลาง เป็นผัดผักที่อร่อยมาก ง่ายแต่อร่อยเนี่ยให้ดูอีกที เนี่ยทำกินเองที่บ้านได้เลย หมดแล้วครับทุกคนครับอาหารเกลี้ยงแล้วครับตอนนี้ นะ หมดทุกอย่าง นะอาหารอย่างเดียวเนี่ยพันหนึ่งครับ น้ำนี่ประมาณห้าสิบบาทถึงร้อยประมาณเนี้ยนะครับแต่สิ่งที่ดีก็คือว่า ร้านนี้เขาใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันได้ก็จะลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สั่งพันหนึ่งก็จ่ายหกร้อยประมาณเนี้ยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าบิลจะออกมาเท่าไหร่พันกว่าบาทจ่ายหกร้อยกว่าบาทจริงไหมมาดูกัน ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ เมื่อสักครู่นี้เราชำระเงินกันไปทั้งหมด หกร้อยสิบสองบาทจากค่าอาหารจริง หนึ่งพันยี่สิบ บาทแต่ว่าเราได้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนาะอย่างที่บอกไปก็คือลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายจริงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองก็หกร้อยกว่าบาทนะใช้สิทธิ์ได้อันนี้คุ้มมาก เดี๋ยวต่อไปเราจะ ไปเข้าถนนคนเดินอีกแล้วที่ที่เรามาเมื่อวานเนี้ย แต่ว่าเมื่อเมื่อวานเนี้ยเราเดินกันตรงที่เป็นของกิน เดี๋ยววันนี้เราจะ เข้าไปตรงที่มันเป็นขายเสื้อผ้านะครับแล้วก็ของใช้ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะวันนี้ ว่ามีอะไรบ้างอย่างละเอียดเลยเมื่อวานนี้เราดูกันไม่ละเอียดเพราะว่าคนเยอะคนแน่นกว่านี้เยอะมากเลยเมื่อวานนี้ แต่ตอนนี้แสงดีแสงสวย คนไม่แน่นมากเกินไป เราสามารถ เราเดินได้อย่างสบายอ่ะดูดิ เห็นป่ะ เมื่อวานนี้คนแน่นกว่านี้เยอะมากอะตอนนี้เริ่มโล่งๆละ ช่วงกลางคืนอากาศดีกว่า ที่นั่ง ของใช้ของฝากครับ สามห้า
ใส่ได้ปะใส่ได้ปะ มันมันหยาบ แต่สีสวยนะ สีได้ไหม
บรรยากาศดีอ่ะเดินสบายชอบ ดูดิ
ที่เขาฝากของฝากเต็มเลย ที่วางแก้วน้ำก็น่ารักนะ
คนละ feel เลยตอนกลางวัน
เราพวกเราอ่ะ
จะจับกันดีกว่าไหมหมายถึงไม่จับเหรอ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดภูมินทร์ ทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดถนนคนเดินวัดภูมินทร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีที่ให้นั่งฟังดนตรีสด บรรยากาศดีนะ เป็นแบบมีขันโตกแล้วก็มีเสื่อให้เรานั่งกินอาหารกันได้เนี่ยเราอยู่ข้างๆวัดภูมินทร์เลยบรรยากาศเป็นวัดข้างๆบรรยากาศดีมากเลยตอนคืนสวย ใครไม่เคยมาเนี่ยลองมาดู บรรยากาศวัดตอนกลางวันกับตอนกลางคืนต่างกันมากเลยนะ ตรงนั้นเป็นตลาดนะครับทุกคนซื้อของในตลาดเสร็จปุ๊บเดินเข้ามากินในนี้ได้นี่เข้ามานั่งพักแล้วก็กินอาหารที่เราซื้อมาตรงนี้ได้ ครับปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะตอนกลางคืน ปั่นมาตามทางจากจากตรงที่พักของเราอะนะ ปั่นไปเรื่อยมาเจอเอ่อเป็นวัดนี่วัดศาลหลักเมืองครับนี่ บรรยากาศวัดตอนคืนก็สวยงามดีนะแปลกตาดี